สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับอาจารย์เดียค่ะ Miss Angel Healing Tarot นะคะ ที่จะใช้ศาสตร์ Healing Tarot และ Miracle Number ในการทำนายดวงชะตาด้านการเงินของท่านไพ่จะสามารถบอกถึงสถานการณ์ด้านการเงินของท่านแต่ละราศีว่าในเดือนตุลาคมนี้ท่านจะมีสถานการณ์ด้านการเงินเป็นอย่างไรค่ะ ราศีเมษนะคะ ชาวราศีเมษประจำเดือนตุลาคมค่ะ ตามมาดูกันค่ะว่าสถานการณ์ด้านการเงินของท่านจะเป็นอย่างไร อาจารย์จับได้ไพ่ The Devil ค่ะ ในเดือนนี้นะคะ ชาวราศีเมษต้องระวังให้มากๆค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องของการร่วมหุ้นหรือว่าการที่จะมีคนเข้ามาติดต่อ พูดคุยหยิบยืมเงิน หรือว่าให้ท่านไปเซ็นค้ำประกันอะไรต่างๆ มากมาย เกี่ยวกับในเรื่องของการเงินพิจารณาอย่างถ้วนถี่เลยค่ะ อะไรที่ไม่จำเป็นเนี่ยอาจจะต้องงดละแล้วก็เลิกไปนะคะ เพราะว่าในเดือนนี้ท่านมีเกณฑ์สูงที่จะต้องเสียเงินในแบบที่ไม่ตั้งใจแล้วก็ไม่ได้คืนกลับมาการถูกฉ้อโกง หรือทำให้รู้สึกเสียความรู้สึก อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวัง ดังนั้นเดือนนี้ชาวราศีเมษต้องใช้สติแล้วก็คิดวิเคราะห์อย่างมีเหตุผลอยู่เสมอด้วยนะคะ หากต้องการรู้ดวงการเงินของท่านเพิ่มเติมนะคะ ก็ง่ายนิดเดียวค่ะ เพียงกดมาที่ดอกจัน 33621 แล้วโทรออกค่ะ เท่านี้ท่านก็จะได้ฟังรายละเอียดพร้อมเคล็ดลับเสริมดวงให้กับท่านประจำเดือนตุลาคมนี้ค่ะ